น้าเบียร์88สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นคัน DAIWA BRAZON นะครับ ลูกค้าเอามาปล่อยไว้แล้วตอนแรกว่าจะเอาไว้ใช้เอง แล้วทีเนี้ยก็ได้คันมาใหม่ก็เลยไม่ได้ใช้ก็ ส่งต่ออีกทีนึงยังไม่โดนปลาเลยตั้งแต่น้าเบียร์ได้มายังไม่เคยเอาไปวัดปลาเลยนะแต่ว่าลูกค้าเขาก็คงมีวัดบ้างเล็กน้อย
เออ มันแห้วขนาดนั้นเลยเหรอ
ครั้งสองครั้งนะครับ มาดู นะครับ ตัวนี้จะเป็น BRAZON C จะเป็น casting นะครับ หรือ bait casting นะครับ6ฟุต7 MH MH ก็จะเป็น weight 10 20 นี่ครับผม 10 20 นะฮะ อ่ะ มาดูตัวคันกัน นี่ครับ ตัวด้าม ตัวนี้ใบประกันไม่อยู่แล้วนะครับ ใบประกันหายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่สภาพนี้ สภาพสวยนะ ไม่มีหักไม่มีอะไรนะ ดูเห็นไหมครับ นี่รอยต่อนะครับ ต่อโคนแบบนี้ครับ ไล่มา BRAZON อย่างชัดเจนนะครับ นะดูไกด์ก็จะมีคราบเหลืองๆบ้างนะครับ นิดหน่อย ไกด์อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไกด์อีกตัวหนึ่งนี่ มาไล่มา เห็นไหม นี่ ครับ มาไกด์ปลาย สภาพ ใช้ได้นะ ยังสวยอยู่นะครับ แล้วดูด้าม นี่ครับ โลโก้ด้านหลังเลยว่า ก็มีนี่มีริ้วรอยอยู่ตรงนี้ ที่ด้าม แต่ด้ามไม่มีผลนะ ต่อให้มีริ้วรอยยังไงก็ไม่มีผลนะครับ นี่ BRAZON น้าเบียร์ไม่ได้เช็ดให้เลยเดี๋ยวเช็ดให้ดีก่อนเดี๋ยวเช็ดให้สวยๆเลยครับ เห็นไหม ถ้าสนใจตัวนี้เอาไปเลยที่ 2,500 บาทนะครับ ค่าจัดส่งอีก100 บาทนะ มารับที่ร้าน 2,500 บาทครับผม